ทุกภาคส่วนยังคงเดินหน้าช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสถานการณ์อุทกภัย ล่าสุดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.มีการขยายคู่สายสายด่วนปภ. 1784 เพิ่มอีก 60 คู่สายทำงานร่วมกับสายด่วนรัฐบาล 1111 เพื่อให้สามารถรับแจ้งเหตุและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว หลายหน่วยงานก็เร่งระดมกำลังเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ ทั้งร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนำเรือกรมประมงและรถของกรมชลประทานเข้าไปแจกจ่ายน้ำอาหารและอพยพผู้ประสบภัย พร้อมเร่งแก้ปัญหาอาหารที่ไม่เพียงพอนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตั้งวอลลุ่มรับมือสถานการณ์ทั้งในอำเภอหาดใหญ่และจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพกระทรวงพาณิชย์มีการตั้งวอลลุ่มขับเคลื่อน4มาตรการสำคัญครับอย่างเช่นการจัดส่งสิ่งของให้ศูนย์พักพิงการแก้ไขปัญหาสินค้าขาดแคลนการฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดและจัดกิจกรรมธงฟ้าลดค่าครองชีพกระทรวงสาธารณสุขส่งทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์เคลื่อนที่เร็วกระทรวงพม.เดินหน้าดูแลกลุ่มเปราะบางโดยจัดตั้งศูนย์คัดแยกกลุ่มเปราะบางออกจากประชาชนทั่วไปทุกหน่วยมุ่งมั่นในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นไปอย่างทันท่วงทีและทั่วถึงย้ำนะครับว่าหากต้องการแจ้งเหตุหรือว่าขอความช่วยเหลือติดต่อปภ. 1784 หรือสายด่วน 1111 ได้ทันทีครับ